สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
เออวันนี้เทพไทยสิพาพี่น้องไป ไหว้พระธาตุโพนกับทีมงาน บ้านสีเขียว อรดา นำทีมด้วยลูกพี่ คุณพี่บอย บ่าวบอย มีเจ๊สาย สาวหลา มีหลายคนเลยพี่น้อง มาเป็นคู่เป็นคู่ มาสู่สาวสุปนี เพิ่นก็มาบ้านสาวสุปนี เดี๋ยวดังแป๊บนึงลูก ไปถ่ายคลิปก่อน อยากเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งก่อนขี่รถ เจ้าอะ
บ่เบิ่งก็ยากนะ เอา บ่มีเงินก็ยัง
มีรถ มีรถ เดินพาหวยเฮา ทุกคนแนมหา แนมหาหยังอะ หาหยังบ่ หาอาหารบ่ ก็ฮอดบ้านด่านพี่น้องเอ้ย
วิวมันงามงาม ท้องฟ้าจะมันงาม
เออเนาะ ดู ทำไม ทำไมบอยไปป้าแหละ รถเฮามันช้า <laughs> รถจีน รถจักรจีนขับบ่ทันพี่น้องเอ้ย แล่นไวก็บ่ได้ เออ บ่ทันคุณลุง แล่นรถวีโก้ก็บ่มีแล้ว รถจักรมันทันวีโก้บ่ลูก เอ๊ะ เออ แล้วก็ไปฮอดบ้านโพน ฮอดบ้านโพนเลย เออ ตากแดดไปจ้ะ ติดลิขสิทธิ์มาเนี่ย ก่อนสิไปกราบพระธาตุกะมาแวะกินข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง สาวเอ๋ยกำลังเสริมสวย แวะกินข้าวจักหน่อยก่อน สุดสวย คนสุดสวย มาอันระเบียงแซบ ระเบียงแซบ งามๆ โดย
อันนี้ป้าลุง
สวัสดีป้าลุง อยากสบายดีป้าลุง แก้บ่หัน แก้เสื้อบ่ ปะ
หาบ่อนล้างมือก่อนเนี่ย
ในห้องน้ำ เราเฮ็ดห้องน้ำเสริมอีก
บ่มีบ่แถวนั้น
หึ
บ่มีก็สแกนได้
มี มื้อนี้เฮามากับเจ้ามือ <laughs> คุณพี่บอย คุณพี่บอยมาเลี้ยงหมูกระทะวันนี้ อะเตาะ น้องกัน น้องกัน เฮ้ย ที่ห้านระเบียงแซ่บพี่น้อง
บ่ได้เห็นยังดอกช่วงนี้นะ
บ่ได้กินดอกกอดกันอยู่หันแหละ
เบิ่งอย่าไปใกล้เต้านั่งอยู่นี่แหละ
กำลังมา
มาพี่น้อง หมูกระทะ
อัน
ว่าเอาลาบดูว่ามันนะ
โลเดียวโลเดียวมัน อยากเบิ่งตอนสิกินเด้เนาะ
โดย
มันไม่สิเหรอ
โลหนึ่งนะอยากเบิ่งตอนสิกินเด้หัวหน้า จะเป็นยังไง
มันก็มีแต่หนัง
เอียง
กินพ่อยาหยา
เอาปลาหมึก ก่อน
ปลาหมึก
เจ้าน่ะสิกินปลาหมึกโลด
ปลาหมึกหนวดใหญ่เนี่ยบ่
มักแท้ๆได้หั่นน่ะ
ปลาหมึกหนวดน้อย
โอ้ยย่างไว้ไว้แน่เดี๋ยวมันสิไปซิมนั่นนี่
มันสิบ่ได้ตีกันกินบ่โตเดียวบ่มีแนวตัดเลย
บ่มาจากเถื่อ
ตาสวดใส่แล้วบ่
เจ้
ตาสวดใส่ข้าวผัดบ่มาจากเถื่อนี่เบิ่งสิซิมมันน้ำจิ้มนี่
ข้าวผัดน้ำลัง อันนี้นะเพราะว่าก็จะเตรียมไว้แล้วก็สิไว้แน่นะตัวนี้นะ
จิ้มนะ มันมีพร้อมแล้วเนาะอันนี้เนาะ
มีพร้อม อันนี้ก็ แบบว่าบ่ได้มักได้หั่นน่ะของสดๆ
เฮ้ย ดูสิซิมรสชาติน้ำจิ้ม นี่
บ่ได้มักได้เจ้ บ่ได้มักได้นะ แล้วแช่น้ำไว้ได้
จังจะได้หูไง
แช่น้ำแข็งไว้
แช่น้ำแข็งแล้วเฮาอยากได้เฮาก็เอาไปติดเอาเป็นโล
เอาไปขีดเอาโล
มันสิแซ่บอยู่ในน้ำจิ้มมันเด้
ปลาหมึกซ้ายเจ้าน่ะซุกไปเด้อนะ
สบายดีพี่น้องอันนี้ปลาหมึกลายนะ
ครบทีมเลยพี่น้องมื้อนี้นะ
เอาของน้องตาลนะ
อันนี้
ซุมเจเจเพิ่นมากราบพระธาตุโพนแต่ว่าพระธาตุเราไปฮอด
ปลาหมึกยังอัน
สุกแล้วบ่นี่
ก็เลยมาแวะกินนั่นหมูกระทะก่อน
สิกินตัวนี้นะ
กินปลาหมึกนี่
ทำมาสุกนี่
ยัง
เจ้ามือวันนี้เราคงจะเป็นพี่บอย
เว้ยชุดเดียวพอเฮ้ย
ไม่ใช่นะ
<laughs>
ไม่ใช่ยังไม่ได้พูด
ขอบคุณคุณพี่บอยค่ะเลี้ยงหมูกระทะวันนี้
อย่ามาขอบคุณเลย ยังไม่ได้เป็น
คุณน้องไม่มีตังค์ซื้อ ต้องยกให้พี่บอยจ่าย
อีพ่อก็อยากคือกันลูกเอ้ย
อยากกินน้ำ
น้ำนะ ก็คือบอกมา
เทพไทย
สั่งเลย
ไปแล้วไปอยู่เจนั่นแหละเทพไทย
อีพ่อขึ้นน้ำลายตัวเองเราจึงมาเบิดเลย
บรรยากาศ แบบ
ปลาหมึกน้ำมันเทิงอยู่สุกบ่นะ
บรรยากาศดีๆได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวเดียว
แบบ หันก็สิเป็นอันทุ่งนา ฟ้างามมะลี
อย่าไปไก่แล้วหมอมันตกมาเด้อ
ท้องฟ้าบรรยากาศดีดี นี่จะเป็นบ้านโพนพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปกราบพระธาตุได้เห็นแต่จอม
ออกไปแบบ
เห็นแต่จอมน้อยหนึ่ง
ว่า
เออ
เอออยากคือกัน
เข้าเลยเด้
สร้างไปแล้วมันบอก
โอเค
โอเคบ่
ยังโอเคนะมึง
โอเคแซ่บ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ
ต้นตัวอื่นด้วยค่ะเจ๊
น้ำจิ้มนะแซ่บอยู่ได้
ยังสิจิ้มตอนบัดนี้
เราบอกนะเจ้าของเราบอกเฮามื้อนั้นเราว่าเราเลี้ยงมื้อน่ะชุดหนึ่งโตนให้ทุกแบบเลยได้แบบจุ่มจุ่มจุ่มไปเลย มันสิแซ่บเราว่ะ
และยกมาให้กูดูปลาหมึก
เดี๋ยวน้ำ
อันนี้
กินก่อน
น่ะ เย
แม่ต้องจิ้มมึงน้ำจิ้ม
้
กูจิ้มบังน้ำจิ้ม
แซ่บผ่าน
แป้ง
มาเด้อพี่น้อง
แล้วประสาทเจ็บตาปวดบ้างครับวะ
แจกเกาเหลาอื่นน้ำลายอยู่ โอ้ยขอบคุณพี่เอิญค่ะ
<laughs> คนละชิ้นก็ยังดีค่ะ
ที่เป็น
เอออย่าลืมลูก <laughs> ลุงบอยลืมลูกอีกผู้หนึ่งเด้อ
ฮะสั่งมาอีกสูตรหนึ่งไปยัง โอ้ยสิตั้งกับว่าตั้ง
ตัวป่วนก็มากูหลดสอใจ กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำปลาจ้า
อิ่มแล้วซูหมูกระทะนะ หมูกระทะนะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะยัง
โอ้ยมึงไปบอกได้จะมายังบอกไม่ได้ว่าอิ่มบอก
ยัง
ไม่ได้อิ่มแล้วค่ะ
มันว่ายัง
ขันย่างกลับไปเอามากินพอแล้ว
กินแล้วสุดใจ
เบิดสองสุดแล้ว
พระเจ้าสีแนมหนา
มา2 โลแล้ว หักหมอเดียว หมอน่ะหมอเดียว
ซูมนะ
<laughs> อิหยังนั่นน่ะ ของดิบ
กุ้งดิบนะบอกกินกุ้งอันนี้นะกิน
เอาทอนเอาคำใหญ่ๆทอน บ่ได้ดิบบ่นั่นน่ะจุ่ม โอ้
หิวแฮง
ไปเด้อ
เป็นจั่งใดบัดนี้รสชาติ
อีร้อย
เป็นยัง
แซ่บ
แล้วซื้อนมมัน
แซ่บเนาะ
ไม่กิน
อันนี้นะเนาะ
กินบ่
เด็กเกิดเจอ
แซ่บอยู่
กินยังไหม
เกิดมันจง
งานเบิ่ง
เกิดมันจงมาให้เบิ่ง
มีเจ็ด โต
ปัดเรา
เจ็ดโตจานหนึ่ง
นางบ่เคยกินนมอันนี้ก็กิน
พอใจแล้ว พอใจแล้วมั้ง ใจแห้ง
ฮะ
นางหิว
เออ
เศร้าเจ็บไปท้อง
เจ้าซะบัดกินแต่น้ำโคกแท้
ฮะ
ไปซี
แล้วมาเศร้าเจ็บไว้ว่าแท้
ฮะ
หากเห็นมันดูดเรื่อยเพิ่นนะ
จะได้ข่าววัดจะปดยัง อิ่มแล้วบ่ คือว่าแต่ข้าล่มนี่คือกินหน่อยแท้วะ
ป้าตาเรียงมาหน่อยข้าวผัดกับจะเบิร์ดจานมันใหญ่
บ่เออเพิ่นอิ่มข้าวผัด
ข้าวผัดน่ะข้อยกินน้ำสามคำ
ข้าวผัดนะเบิดแล้ว เบิดจานหนึ่งแล้วข้าวผัดนะ
แซ่บอยู่ได้แต่ว่ามันอยากมีกลิ่นใหม่หมอนะแล้วมันจังแซ่บ
อืม มี ตำทะเล <laughs> สงสัยแซ่บน้ำใหม่หมอแล้ว
มาใส่
เสียดาย
คำมาแรกเนี่ยก็คำปึ๊บ
ไป
แขวงสะหวันนะเขตเฮานอกเพิ่นก็มาต่อยอดต่อบุญต่อวาสนา สมทบทุนก่อสร้างศาลาโรงทานหลังใหม่มีจำนวนปัจจัยอยู่ 50,000 กีบสาธุ
มาฮอดแล้ว
ขอจะได้อนุโมทนามาคนละ 50,000 50,000 ก็สาธุหา100
ไปเอาอันนั้นก่อน เดี๋ยวแม่เอา
ล้านเด้อแม่ออกเด้อบอกเด้อสาธุ ให้อยู่ดีมีแรงให้ลูกหลานหายโรคหายภัยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาด้วยโอกาสได้ ขอให้เกิดเงินใจผู้อาจผู้มาผู้มา
เราเสียหายได้ไม่ง่ายวันแล้วเราใจดีได้
ด้วยสา
เอาให้เฮาแหน่ เอาให้เฮาแหน่
อันนี้
ที่กอง
เงินเฮาเฮาถือมา
อยากกิน มาสิ
ให้อีกคู่หนึ่ง เอาแบบได้ไหมพูดได้ไหม
คู่ได้ก็ได้เลยเอาลูก
โอ้ยอัน ด่างขี้ฝุ่น เอาใส่ดีๆเกิบนะลูกละ ไปนี่เอามา เอามาก่อนตีถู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  เอออย่าพาพูนพูนพูน เมื่อมีคน ขา
<laughs>
เราเข้าไปเลยดิ ขนาดควันกุ้มๆยางหอบไม่หนึ่งหอบหนึ่ง
เอ้าโอ้ยเบิ่งในมันไหม้นะ
บักอ้ายมาแม่อัน ดอกไม้แม่น่ะ
สาธุบัดนี้ กะวีแห้งๆวีแห้งๆสลิดแห้งๆเนี่ยมันบ่ม่วนมันลุกแล้ว
มันหลายโพด
หลายเนาะเฮ็ดได้บัดปะ
หลายโลกหลาย หลายโลกที่ใหม่มือ เจ้ากะจับแยกออกไปกันละกะวี
หลายมันพ่อหมู่มันบ่มอด
วีเท่าละน้อย เออวีเท่าละน้อย ที่ใหม่มือไม่ใหญ่
เอามา
ลูกออกได้
พักก่อนเนาะ
เออ นั่งดีๆ ไฟเนี่ยคนมีไฟ โอเคจ้ะพี่น้อง หลังจากเฮากราบพระธาตุแล้ว แม่พาตีแล้วเด้ลูก แม่พาตีแล้ว แม่พาตีแล้ว นี่ อ้าว ลาคลิป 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 เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าก่อน เจ้ารูปเลยได้แม่ ตีตุ่มตุ่ม แม่พาตี อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคลิปก่อน บ๊ายบายก่อน นี่ นี่ป้าลุงเนี่ย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝาก